สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานนะครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งเปลี่ยนบรรยากาศเลยครับมื้อนี้เป็น มาเบิ่งของสวยๆงามๆพี่น้องครับนี่เป็น เขาเอิ้นทุ่งปอเทืองเนาะพี่น้องครับ ปอเทืองนี่เพิ่นปลูกไว้ ปรับปรุงบำรุงดินครับแต่ว่าผมมาเห็นอยู่ข้างทางมันก็งามเนาะพี่น้องนี่แหม ถ่ายบรรยากาศสวยๆงามๆให้พี่น้องเบิ่งท่ามกลางบรรยากาศเที่ยว สุดยอดอีหลีครับพุ่นน่ะวิว วิวภูเขาวิว ท้องฟ้าวิว ดอกไม้ครับถือเป็นดอกไม้เนาะพี่น้องอยู่ข้างทางเลยเด้นะครับนี่ พิกัดนี่ ผมบ่ทันได้อ่านป้ายอยู่ครับผมบ่ทันได้ฮอด แต่ว่าเป็นอำเภอคอนสารเด้อพี่น้องครับนี่ นี่ครับเพิ่นเตรียมแปลงเพิ่นกำลังสิปลูกอ้อยหรืออีหยังจากอย่างนี่ครับเพิ่นอาจสิ ไถไว้ไว้นี่ล่ะพี่น้องนี่ แต่ว่าผมมาพ่อผมเลยถ่ายไปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อนครับเบิ่ง สวยบ่ครับนี่ เบิ่งทรงแล้วห้อยคนมานั่นหลายอยู่เลยครับเพิ่นห้อยคนมาถ่ายรูปถ่ายหยังหลายอยู่แต่ว่าผมเพิ่นอาจสิมาตอนเย็นๆเนาะผมมาตอนเช้าพี่น้องครับนี่เบิ่ง นี่ครับเบิ่งดูพุ่นนะ สวยบ่ สวยมากครับท่ามกลางบรรยากาศที่โอ้โหสุดยอดอยู่ติดถนนใหญ่พร้อมเด้อครับนี่ วิวคอนสารครับอำเภอคอนสารครับจังหวัดชัยภูมิเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าดอกก็เริ่มแก่เริ่มโรยล้า น่าจะถึงเวลาที่เพิ่นที่ ปรับปรุงปรับปรุงบำรุงดินอาจจะไทยไทยกบแล้วล่ะพี่น้องครับนี่ ก็มีคนมาถ่ายรูปหลายอยู่เด้ครับพุ่นเบิ่งพุ่นนี่ ขนาดตอน ตอนแดดร้อนๆเด้ครับนี่ตอน สิบนาฬิกาเนี่ยพี่น้องนี่ร่องรอยเบิ่งฮอยคนเข้าไปไทยหลายอยู่ครับพี่น้อง คนก็มักสวยมักงามเด้ครับนี่เบิ่งเอาพุ่นนะอย่างจังเลยครับ โอ้โหสุดยอด สุดยอดอีหลีพี่น้องครับ ได้ประโยชน์สองต่อครับเพิ่นปลูกบำรุงดินแต่ว่าพี่น้องบ้านเฮาเที่ยวทางมาก็เห็นเป็นความสวยงามเพิ่นก็มาถ่ายเนาะครับเนาะ มาถ่ายรูปถ่ายเซลฟี่นี่ครับบรรดาดอกไม้นี่เด็กน้อยนี่ก็มาเลยครับนี่ ของสวยๆงามๆของคู่กันกับคนไทยพี่น้องแล้วบรรยากาศนี่วิวนี่บ่ต้องห่วงครับวิวหลักล้านเลยพี่น้องนี่ ปอเทืองครับ แต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันผู้ใดเป็นเจ้าของก็ขออนุญาตเด้อครับลักถ่ายเอาเลยครับเป็นความสวยความงามนี่พี่น้อง นี่นี่พี่น้องห้อยคนเข้าไปเซลฟี่หลายอยู่ครับ ไปเซลฟี่ไปถ่ายกับดอกปอเทืองเนาะครับเนาะ แถวนี้เอิ้นดอกปอเทืองล่ะครับนี่เบิ่ง ก็แก่แล้วเด้ครับนี่สังเกตเบิ่งดอกก็เริ่มแก่แล้ว เริ่มได้เวลาไถกบแล้วครับนี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ แต่ว่าเพิ่น น่าสิอนุโลมให้พี่น้องเขาเที่ยวทางได้มา เบิ่งหลายๆเนาะครับเนาะ นี่ครับ โอ้สวยอีหลีพี่น้องครับนี่ นี่ครับเบิ่งร่องรอยเบิ่งร่องรอยของคนมากันเลยครับนี่ ถ้าตอนเย็นผมคิดว่าที่วิวสวยครับ ตอนนี้มันร้อนพี่น้องครับนี่ อย่างร้อนเลยตอนนี้นะครับ คนน่ะโอ้โหสวยอีหลีพี่น้องครับ อยากให้พี่น้องมาพ้อด้วยตาเจ้าของเด้อครับนี่เบิ่งเอาแต่ว่าก็คงอีกบ่กี่วันดอกครับนี่เดี๋ยวเพิ่นก็ ขี่ได้ทำการ ปรับสภาพแล้วครับนี่เห็นรถไถจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่สองคันแล้วนี่พี่น้องเบิ่ง สวยมากสวยอีหลี เบิ่งวิวภูเขาดูครับ เงินบ่มีปอเทืองคอนสารนี่ก็สุดยอดแล้วเรียงวิวเรียงความสวยงามแล้วเด้อพี่น้องพอเบิ่ง โอ้สุดยอดจริงๆ คนน่ะพี่น้องเห็นบ่ เหลืองอลามเต็มทุ่งเลยครับนี่ อย่างเหลืองครับอย่างเหลือง รถก็หลายหลายเด้พี่น้อง บ่แม่นผมสะอ่อนผู้เดียวเด้ครับพุ่นทั้งพุ่นเพิ่นก็มาเบิ่งคือกันเด้ครับพูนมันก็จอดรถเนาะต่างถิ่นเพิ่นมาทั้งพี่ก็จอดรถคือกันมีครับกำลังจอดรถคือกันพุ่นนะ พุ่นพี่น้องเห็นบ่ <laughs> อันนี้แค่ นี่ถ้าบ่แม่นตอนเย็นนี่ครับตอนเย็นตอนแลงมานี่บ่อยากห่วงเลยครับนี่เบิ่งสภาพร่องรอยแล้ว หอยเพิ่นมาเซลฟี่กันเนี่ยพี่น้องเบิ่งดูพุ่น โอ้สวยอีหลีครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศก็สุดยอดพร้อมพุ่นนะ อาดสุดยอดอีหลีครับ ทุ่งปอเทือง ยัง บ่แม่นหน่อยๆไร่เด้อครับหลายไร่อยู่ครับนี่เบิ่งสภาพแล้วนี่พวก จังจังเลยพูนผุนสุดลูกหูลูกตาครับทางเข้าหมู่บ้านนี่แหละครับนี่แต่ว่าบ้านอย่างเดียว ถ้าจังใดผมสิลงพิกัดไว้ให้เด้อคันพี่น้องอยากเบิ่งมาทันๆเนี่ยครับ นี่พุ่น มันก็มาเซลฟี่หลายอยู่รถกันหลาย โอ้สุดยอดสุดยอด อยากมีโดรนเด้เนาะพี่น้องเบิ่งนี่ พุ่นนะ ผมย่างบ่ไหวเดี๋ยวผมจะขี่รถพายไปพุ่นให้พี่น้องเบิ่งดอกครับนี่เดี๋ยวตอนนี้เบิ่งบรรยากาศจังซี่ก่อน พุ่นนะครับล่องร้อยคนมาท่องเที่ยวครับ ท่องเที่ยวอิงธรรมชาติ ที่คนปรุงแต่งขึ้นมาครับ นี่โอ้นี่เบิ่งบรรยากาศก็สุดยอด ดอกก็เริ่มแก่แล้วล่ะครับพี่น้อง นี่นี่ครับล่องร้อยคนเข้าไปกว่า เต็มเลย คนพี่น้องบ้านเขาผู้ใดกายไปกายมาก็ได้จอดได้เซลฟี่ครับ ดอกปอเทืองครับ ตีเป็นดอกไม้เอาพี่น้องอย่างสวยงามนี่ครับนี่ ดอกไม้ที่สวยครับผม สวยมากๆเลย พี่น้องเห็นว่าสวยวะ สวยอลังการงานสร้าง อลังการงานสร้างโดยมนุษย์ครับ สวยครับสวยจริงๆ พี่น้องก็พากันมาจอดรถเซลฟี่เบิ่งครับคุณนะ ติดหมู่บ้านพอดีครับเจ้าว่าบ้านอย่างเดียวสิอ่านป้ายไปดอกเด้อพี่น้องนี่เบิ่ง ชมไปก่อน นี่เบิ่งร่องรอยของพี่น้องบ้านเฮาดูครับของพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงมา มาเที่ยวทางเนาะ เที่ยวทางเพิ่นเห็นเพิ่นก็มาจอดเซลฟี่นี่ครับเบิ่ง พุ่นนะครับสวย วิวสวยข้างทางนี่ครับมีภูเขา ถ้ามีตอนเย็นๆมีท้องฟ้ามีหมอกนี่โอ้ยบ่อยากพากเลยครับนี่ บรรยากาศนี่อาจสุดยอดอีหลีพี่น้องครับ แต่ว่าผมมาเมื่อนี้ก็ได้โอกาสดีเด้อเนี่ยพี่น้องได้มาชมเนี่ย มึงดูพุ่นนะสวยบ่ พี่น้องบ้านอื่นกะ ลองลองเบิ่งเด้อครับขันบ่ได้มาแท้กับเบิ่งในคลิปผมนี่ล่ะพี่น้องครับนี่ เพราะว่าเพิ่นน่าสิได้เวลาไถเราล่ะครับพี่น้องไถกบเนาะ เพิ่นสิปลูกอ้อยครับเนี่ยเป็นมีใบอ้อยมีปลาอ้อยเก่าเนี่ยครับสังเกตเบิ่งนะ เพิ่นอาจสิในรอบจากสองปีสามปีหรือสี่ปีเพิ่นสิปลูกแค่หนึ่งครับ โอ้ยพุ่นครับพี่น้องเพิ่นมาจอดรถเบิ่งหลายแล้วพ่อ นี่โอ้ยล่องรอยแม่เบิ่งดูครับพุ่น คักบ่พี่น้อง ใครเห็นก็ต้องแวะต้องจอดเลยครับนี่สวยสวย สวยอีหลี สวยมากเลยครับสวยจริงๆ เด็กน้อยนักเรียนก็มีครับคนใหญ่คนโตก็มีครับคุณเอาพากันถ่ายเข้าไปพี่น้อง ความสวยเนาะผู้ใดก็อยากเก็บภาพไว้พี่น้อง เพิ่นบ่ได้มีตลอดเด้อครับนี่พี่น้องเอ๋ยหลายปีอยู่ เพิ่นว่าบำรุงดินเนี่ยครับ นี่นี่พี่น้องเห็นว่าเพิ่นมาเซลฟี่หลาย นี่นี่ครับเพิ่นกำลังเตรียมอยู่นี่ อาจจะเป็นให้โรงงานหรือให้ชาวบ้านกับบ่รู้ครับนี่เบิ่งเอา เพิ่นบำรุงดินครับพี่น้องปอเทืองนี่ก็มีคุณสมบัตินะครับนี่เป็นปุ๋ยพืชสดเนาะไถกบเข้าไปแล้วเนี่ย ผลประโยชน์สองต่อพี่น้อง นอกจากได้ปุ๋ยแล้วก็ได้ความสวยงามให้พี่น้องบ้านเขามาชม เบิ่งดูครับเป็นใดสุดยอดบ่ สวยครับ วิวภูเขาบนวิวหลักล้านบนนี้พี่น้อง นี่ก็เป็นความน่าภูมิใจของพี่น้องบ้านนี่เนาะครับเนาะอำเภอคอนสารนี่ ที่มีวิวสวยๆครับ แล้วผมก็ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งได้ชมกันเลยครับนี่ ชมวิวสวยๆน้ำผมเลยครับนี่บ่ต้องห่วง ผมมาเห็นผมก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับนี่เบิ่งเอาคุณ โอ้สุดยอดสุดยอด นะครับเบิ่งเอา รถก็หลายหลายแล่นลืมๆอยู่พี่น้องเอ๋ย นะครับเบิ่งเอา สุดยอดอิหลี ขนลูกหูลูกตา นี่ครับรถไถกำลังมาว่ามันสิไถเมื่อนี้บอกครับเนี่ย รถไถใหญ่เนี่ย นะครับเบิ่งดู สวยสวยงามพี่น้องครับ สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวผมย่างกลับขึ้นแบบรถก่อนพี่น้องต้องขี่รถไถครับมันไกลแล้วพี่น้องครับนี่ ครับครับ พิกัดค่อยคอมเมนต์มาถามด้วยครับเดี๋ยวเข้าไปจะไปอ่านซื้อหมู่บ้านดอกพี่น้อง ตอนนี้เบิ้งบรรยากาศก่อนพอพี่น้องเบิ้งร่องรอยเพิ่นมาดูเพิ่นมาเซลฟี่ยามมื้อแลง เซลฟี่หลายบ่ครับนี่เบิ้ง อย่างสวยงามครับ สวยสวย นี่ครับเบิ้ง เป็นปอเทือง ทุ่งปอเทืองเด้อพี่น้อง ทุ่งปอเทืองครับ นี่พี่น้องบ่แม่นเพิ่นสิไถแล้วบ่ครับนี่รถไถเพิ่นแล่นมาอยู่นี่ อย่าบอกด้วยว่าสิไถมื้อนี้ครับพุ่นน่ะ โอ้ความสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ของชาวไร่ครับแต่ว่าคนก็ได้มา มาชมความสวยงามของดอกไม้เนาะครับเนาะก็ถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้องครับ เอานี่ก็เป็นคลิปพิเศษคลิปคลิปพิเศษคลิปสวมสวนข้างทางพี่น้องครับ ชมของสวยๆงามๆด้วยพี่น้องค่อยพ้อกันในโอกาสต่อไปผมมาสิเข้าไปเบิ่งทุเรียนในภูบุญล่ะพี่น้องครับค่อยพ้อกันด้วยครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ